นั่นแหละ เอาไหม เฮ้ยไอเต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 ้ยโซโลไอเต้ยโซโล โดนโซโลโดนไอเต้ยไอเต้ยไอเต้ยเอามันเอามัน ไอเต้ยมึงตาย มึงตาย เออ เออ เออจอยวะจอยวะวัด
เต้นเลยเต้นเลย
เออเออเอาดิมึงเอาดิเอาดิเอาดิเออเออเอาดิ เออ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ผม Wine 1133เดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมมีใครเห็นผมครับผมอยู่ไหนครับของหน้าจอตอนเนี้ยถ้าหากใครมองเห็นผม รับไปเลย 1,000 เพชร เอาไปเลย 1,000 เพชรนะใครมองเห็นผมนะคอมเมนต์เลยถ้าใครเห็นผมนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่ผมกดไปเจอลูกแคนครับ ไม่ใช่ลูกแคนลูกแคนเก่าน้องมันเพิ่งออกแคนไปนะคุณผู้ชมแต่ดันกดแรงมาเจอพวกผมนะคือน้องมันอยู่แรงแกลนนะคุณผู้ชมแต่กดมาเจอตี้พวกผมนะผมก็เล่นไปสนุกฮาๆกับน้องๆสาวๆเพื่อนๆพี่ๆอะไรก็ทำนองนั้นแหละ แต่ดันกดไปเจอลูกแคนเก่าตัวเอง งานนี้เลยมีการเกลียนการฮาเกิดขึ้นหน่อยนะเลยอัดคลิปมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ เราไปรับชมคลิปกันดีกว่าจะเกลียนและจะฮาแค่ไหนสำหรับคนที่หาผมอยู่ไม่ต้องหานะครับเพราะว่าผมไม่ได้เปิดกล้องไม่ได้หรอกครับพันเพชรช่วงนี้ผมยังเหลือ300เพชรเอง <laughs> วันไหนมีตังเดี๋ยวจะหาอะไรมาเล่นกิจกรรมกับคนดูแล้วกันเดี๋ยวจะแจก โอเคนะครับ
อยากเล่น M79 อ่ะ โซโลยิงแล้วนั่นน่ะตรงวันนี้ยังไงนะครับโซโลเด็กชายโซโลนะครับ
ไหนอ่ะยิงใครอ่ะ
เนี่ยมันดาวอยู่
สวยนะฮะดาวหนึ่งแล้วนะครับตีโซโลกำลังจะเก็บหมดตีนะฮะ
ไหนอ่ะ อ๋อมันมาไงเนี่ย
กำลังจะพังงาด
มันมาแต่ไหนอ่ะ
ลงห้อง
ไม่รู้ว่ามันมาตัวเดียว
เล่นคิดคู่ทั้งทีมเลยปะ เวลาใครมาชาร์จ
เล่นคิดคู่ดิจะได้ดูเล่นดูดิ ลองจับดูถ้าไม่เชื่อลองเล่นดู มันอยู่นะ
แต่ยิงใครระยะไกลไม่ได้
ก็ลองเล่นดู
มีรถมามีรถมา
ตรงไหนอ่ะ
ตรงผมเลย
มันจอดป่ะ
ดาวหนึ่ง
โอ้
เห็นตัวเดียวนะ เอ้ย เจอไอ้เต้ยโง่เนี่ยเราสูบเจอมันพี่
เจอลูกแคนเหรอ
ใช่มันฆ่า
เต้
ฮะเจอลูกแคนตัวเองไอ้ลูกแคนเก่าพี่เหรอ
เอาตรงเมตร
อ้าวใครรัดอะ
เฮ้ยเจอลูกแคนเจอลูกแคน
ใช่ใช่เจอลูกแก
ไอ้เต้ยโง่
เต้ยโง่เต้ยโง่
<laughs> เหลืองแกน
ใช่ใช่
ใช่
ฮ่าสับตบแรกเลย
<laughs> ไอ้เต้ยมึงโดนนะเต้ยอย่าโดนมันยิงนะเว้ย
มันลงเวลาพี่เล่นกับมันชอบมันชอบลงตรงไหน
ไม่รู้ดิแล้วเดี๋ยวพวกมันพี่ไม่ได้เล่นกับมันนานแล้ว พี่ขอเหรียญหน่อยอะโพนี่
เฮ้ยเต้ยอะ เจอได้ไงวะ ได้ไหม
โพนี่วิ่งคู่กับพี่โพนี่เดี๋ยวฆ่าลูกแคนพี่วิ่งคู่กับพี่เลย
ตึงปะตึงปะ
เดี๋ยวฆ่ามัน เอาเก็บเสียงพี่ไปไหนอะ เอา พี่ทิ้งไว้ไหนอะเมื่อกี้เนี่ยเอาไปเร็ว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 พวกตี้พวกมันไม่เล่นสไนนะตี้พวกมันไม่เล่นสไน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ไม่เล่นสไน ถ้าเจอมันซ้ำศพมันเลยนะถ้าฆ่ามันได้นะ
มันบั๊กโอ้
ปะเดินสี่เลยมา
น่าจะเจอท้ายเกมอ่ะคนเหลือ19คนเลย
เออพี่ยังไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย มาเดินสี่เลยเดินสี่เลยจะซ้ำศพมันดิ
โหลได้ยินผมปะ
ได้ยินได้ยินได้ยินไม่เติมยา
อ้าวยาผมเต็มอยู่นะตอนเนี้ยเน็ตผมปิ๊งเปล่าแป๊บหนึ่งรีเกมแป๊บ
เอา บีมาน่าจะได้บวกพี่ว่า โซโลมาโซโลมาเดินสามก่อนโซโลมา ปล่อยไว้นั่นปล่อยไว้นั่นแหละ นั่นไงมีตัวโอ้ยมันอยู่บนหลังคา สองตัวสองตัว โอ้ใส่แคมป์แน่เลยแม่งอยู่บนปล่องน่ะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ มีคนขับรถมีคนขับรถ เฮ้ยเฮ้ยตีตึงตีตึงตีตึง ตีตึงตีตึงแม่งเอ้ยโดนลุมให้ โพนี่โพนี่หลังเข้าโพนี่หลังเข้าหลังเข้า ตีตึงตีตึงตีตึงตัวนี้ตีตึง ไอ้นี่มายังเนี่ยไปชุบพี่หน่อยถ้ามาแล้วชุบพี่หน่อยเอาให้ได้เอาให้ได้ โซโลให้ได้โซโล เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว ไหวเออ มันชุบกันอยู่มันนั่งชุบกันอยู่มันนั่งชุบกันอยู่เฮ้ยมีเหรียญไปชุบพี่ก่อนไอ้เด็กก๊อต
ไปเลดโซนเลดโซนอยู่
วิ่งไปเลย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 วิ่งเข้าบ้านข้างหน้าน่ะไปเลย
ไม่ผมไม่มีเหรียญไง
<laughs> เอาเหรอ
เดี๋ยวผมชุบวงอ่ะ
เรียบร้อย
ตีเต้ยใช่ปะ
ตีตึงตีตึงไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ตีหมวกเอฟตีหมวกเอฟ มีระเบิดปะระเบิดระเบิดเออ นั่นแหละ เอาไหม เฮ้ยไอเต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 ้ยโซโลไอเต้ยโซโล โดนโดนโซโลโดนไอเต้ยไอเต้ยไอเต้ยเอามันเอามัน เออไอเต้ยมึงตาย มึงตาย <laughs> เออ
นะ
เออ เออจอยวะจอยวะ เต้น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  <laughs> ไอเต้ยไอเต้ยมึงเจอพี่แล้วเต้ย
ยิงเลยพี่
<laughs> อ่านคลิปไว้แล้วอ่านคลิปไว้แล้ว ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตีกันมาตีกันมาเดี๋ยวพี่ลงไปช่วย
ตัวสามตัวมันมาอีกสามตัวใครไม่รู้
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
โอ้โหดู ที่
ตีเต้ยใช่ปะ ช่วยถอยไปเก็บของก่อนก็ได้นะ
เยอะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ในศพผมมีเหรียญโคตรเยอะ
โอเคโอเค
เก็บได้นะเหรียญอะ ศพนี้แหละศพนี้
ไอ้นี่พี่
ยาพี่หมดยาพี่หมดมันอยู่ไหนอะ สวย โอ้ยาพี่หมดเฮ้ยพี่ไม่มีไอวอลด้วย ไว้ สายมาสายมาสายมา สวย
ตัว
เต้นเลยเต้นเลย
เออเออเอาดิมึงเอาดิเอาดิเอาดิเออเออเอาดิ เออลูกแก เก่าเหรอเอาดิเข้าดิเข้าดิเอาดิ ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อน
สวย
เอาดิ ลูกแกนเก่าเหรอเอาดิ
เหรียญมีไหนอ่ะศพไหน
ฮะ
เนี่ย
พี่
ตกเรือตกเรือเนี่ย
โอ้ย27 เหรียญ สวยของผมไม่เก็บนะเดี๋ยวมาเก็บกันเลย นอกวงมีนะพี่ไว้ ผมมาดิ
มาดิครับทำไมหรอแหลงแกนเหรอเราอ่ะเต้ยอะ <laughs> เจอลูกแกนตัวเองไอ้เต้ย <laughs> งึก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 
ดาวป่ะพี่ไว้
ดาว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 
ซ้ำอย่างเดียวเลย
ใช่ มีไอ้วนเดียว
สวยเหลือตัวเดียว
ไอ้เต้ยเป็นไงเต้ยฮะเต้ยดู stream อยู่หรือเปล่า ไอ้เต้ย <laughs> บอกแล้วมึงอย่าโดนมึงอย่าโดน อย่าโดนเต้ยอย่าโดนบอกแล้ว <laughs> เออ พี่มันมีเกาะเลยว่ะพี่ลืมดูเดี๋ยวไปเก็บ airdrop กันดีกว่า
มันลงไหนต้นเกมอยากจะไปยิงมันต้น
เฮ้ยเรามายืนเรียงหน้ากันสี่ตัวดิมายืนเรียงหน้าสี่ตัวดิเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มาหาพี่ก่อนมาเต้นใส่พวกมันนี่มันดูพี่อยู่เนี่ย
ไม่ลง
สุดท้ายอยู่
เฮ้ย
ตัวสุดท้าย
อย่าเพิ่งฆ่ามานี่ก่อนมายืนเต้นก่อนเอ้า
ตัวหนึ่งฆ่าไปแล้ว
เออ
ใช่
FT เสียงขำลูกแกนเก่าไงทักหามันดิทักหามันดิ มันแรงแกนอ่ะ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.